มาเลย มาเลยนะเว้ย
เรามากันกี่คน
เรามากัน4 คน มีคนแผนการคนนะ เราจะขย่องเข้าไป
มึงนับจำนวนดีๆไอ้แค่นี้ไม่ใส่หม้อ
4 คน
สี่คนที่อะไรแต่คนนี้ใครเนี่ยคนเนี้ย
ไว้สัตว์
เอานี่หัวเขียวหัวเขียวผู้หญิงหัวเขียว
โอเค
กูว่ามาลิมาลิหรือเปล่าวะหัวเขียว
ใช่ไงมีโจรปล้นน่ะไม่เห็นเหรอ
ไอ้สำลีไอ้สำลีโคตรเหี้ยเลย
เนี่ยตรงนั้นน่ะ
ไปแล้ววะ
ถ้าอยากให้เราคุยกันต่อ โจรแป๊บนึงได้ไหมคะขอเคลียร์ปัญหาส่วนตัวแป๊บนึงได้ไหมคะ
ไม่ได้นะที่ผมมาปล้นแล้วอ่ะ
ขอเคลียร์ปัญหาส่วนตัวแป๊บนึงค่ะ
เอาไม่ได้ไม่ได้
กลับไปเขาเคลียร์ก่อนให้เขาเคลียร์ก่อน
เป็นโจรประเภทไหนเนี่ย
กูต้อง กู
มาปล้นแล้วโดนด่าด้วย
กูโดนคนดูไอ้เหี้ยโดนคนดูไอ้สัตว์มาปล้นไอ้สัตว์มัน
กูกลับก็ได้
กลับก็ได้
ตรงนี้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  เฮ้ยน้องสาว จะไปไหน อยู่นิ่งๆอย่าขยับน้องสาว น้องสาว น้องสาวอย่าขยับอยู่เฉยๆ น้องสาว น้องสาว
นี่คือการปล้น
หยุดเดี๋ยวนี่คือการปล้น
ไม่มีเข่าค่ะ ไม่มีเข่า ไม่มีศอกค่ะ ไม่มีขาค่ะ
เอาไอ้นี่คนตีน
อะอะไรนะ
สรุปคือคุณจะขัดขืนใช่ไหม
ใช่ คุณจะขืนขัดใช่ไหม
เราจะต้องหมดคุณนะ
สรุปคือคุณจะขัดขืนใช่ไหม
นี่
เอ้า
กูบอกแล้วตีไม่โดน บอกแล้วตีไม่โดน
อืม
ผมต้องแก้ด้วยเหรอ
โทษครับ
โหเฮียเจริญเจริญ
ไม่เห็นมีด กูยอมก็ได้ว่ามันตีไม่โดนเนี่ยมันถือปืนอะ
แล้วเขา
อืม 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 อืม
ไม่ว่างค่ะ
ยืนรอจนกว่าเขาจะออกไอ้เหี้ยยืนรอจนเขาจะออก
รอมันไม่ถือปืนอ่ะ
ได้
แทงได้อ่ะมันถือปืนอยู่เหี้ยอะไรไม่ได้เดินชิวเลยสัตว์
3 hours later.
ใช่เหรอ
คนนี้แหละ
ใช่
ใช่เหรอ
แทงดิเขาถือโทรศัพท์อยู่แทงได้แทงเลย
แจ้งตำรวจอ๋อ
ลากได้ครับลากเข้าเลเบลไหม
ขอดูแบบ
8ตำรวจ12
ดูนะมีบัตรผู้เล่นใหม่
เฮ้ยโนบัตรเด็กใหม่ด้วย
ชื่ออะไรอ่ะเช็คชื่อหน่อยดิ
คือกูจะบอกให้คือปล้นเว้ยอีเจ๊แกไม่กลัวอะไรเชี่ยอะไรเลย แบบไม่ว่างล่าสัตว์อยู่
แถวว่าห้องรู้จักนี่
คือกูก็ไม่เข้าใจว่าอาวุธคือมันไม่น่ากลัวหรือไงเนี่ยแทงทีเดียวยังสลับไอ้สลบได้เลยเนี่ย
ถามใครนี่
แล้วก็คือเดินกวนส้นตีนเดินไปเดินมาคือเห็นว่าตัวเองถือปืนไง
แถวว่า
ปืนละแอก
เนี่ยแหละเชี่ย
นี่เกมซิตี้มึงอย่ามาใส่น้องไอ้นี่มันถิ่นของพี่มึงแล้วมันตายฉันพวกมึงยังอยู่กับที่กูไม่ฟังพวกกระจอกกูฟังไอ้นี่มึงจำไว้อะ What you gonna do กูเกมมันดีใน on the time อะ fuck you so กูขนาดพวกมึง